อืม อืม อู้เหยื่อซอสฝาเขียวไหม แน่นอนนี่หลี โอ้ นี่ครับ นี่ นี่ โอ้ย เออผมเบิกตาเลยล่ำนี่แปะเครื่องโล่เลยดิ เดี๋ยว ผมจะเอาไว้อีก กุ้งกุ้งเข่าเป็นล่ำเป็นล่ำเลย ปลาตะเพียนใส่งามเลย นี่ ตะเพียนใส่งามครับบนกุ้งอู้ อู้ พูดนะพูดนะพูดนะ
สวยสวย
พูดนะ กุ้งกุ้งเข่าเป็นล่ำเป็นล่ำเลย ปลาตะเพียนใส่งามเลย นี่ ตะเพียนใส่งามครับบึ้งกุ้งบึ้งกุ้งพี่น้องบึ้งกุ้งพูดนะโอ้ย นี่ดิพูดนะ เหยื่อสูตรซอสฝาเขียวเลยพี่น้องเด้อ แล้วอีกขาหกหลังยามอ่ะสองสองสามหลังแล้ว นี่แต่ว่ามันรำคาญตรงนี้มันมันต้องมันต้องซ่อม สงสัยเลยโละโละไม่เบิดแหละ โละไม่เบิดเลย ใส่ยาก กุ้งพะเยมุงพะเยนี่เก็บใส่ยากคัก อันนี้ก็ถือเงี้ยเห็นว่าถือถือคัก นี่พี่น้องเบิ้งพูดพูดไหมโอ้้ล่ำนี่แปะเครื่องโล่เลยดิ
อู
เดี๋ยว ผมไปเอามาอีกสี่หาหลังสี่หาหลังฟังกันพูด ครับครับกองตามมาครับกอง ระวังหอยระวังหอย โอ้หอบ หอบ โอ้อันนี้หนีบมือ หนีบหนีบหนีบมือโอ้ นี่ครับผมนี่ครับพี่น้อง เฮ้ยกุ้งจะอ่อนครับ นี่ตัวงามครับเนาะ
อันนี้หมูไหม
น้ำน้ำมันน้ำมันขุ่นเออสีกุ้งแบบนี้ แต่น้ำใสสีขุ่นสีดำดำ โอเค พูดเลย
โอ
ก็เลยประมาณเครื่องโล่เลย
้
เดี๋ยว เดี๋ยวเหลืออีกสามหลังเด้อพี่น้องเด้อ เหลืออีกสามหลังครับผม เหลืออีกอยู่สามหลัง มีสามหนึ่งสองสาม แล้วก็มีงานนี่น้ำ สี่หลัง โอ้หอบ หลังที่ก็ค่อยเขาเขาทุกลำแหละเขาทุกลำเลยวันนี้ เขาทุกลำแต่ว่า เขาน้อยเขาหลายแล้วแต่มุงครับแล้วแต่มุง เดี๋ยวจะมีลำนี้ละงานนี่ งานนี่มี งานนี่มีอยู่สี่หลังสี่ห้าหกหลังนี่แหละแต่ว่า ขอขออนุญาต แบ็กออกเป็นอีกหนึ่ง อี พี เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันสีเงาครับผมเดี๋ยวยามนี่เสร็จแล้วผมจะไปยามนั่นต่อเลยครับผม ตามต่อครับผมตามต่อ เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งมือดีงานมือดีจุกอกเลยพูด้พูด
อู
อู้ย พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
สวยสวยสวยมาก
พูดอ่ะ พูดอ่ะ พูดอ่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งพูดพูดไหมพูดไหม อือ พูด อู้ยเหยื่อซอสฝาเขียวไหม แน่นอนเลย พูดอ่ะ โอ้ พูดพูด พูด โอ้ โอ เคเหลืออีกหลังหลังเดียวหลังเดียว หลังเดียวสุดท้าย เดี๋ยวไปเทเลยเทแล้วก็ยามนั่นต่อเลย โอ้ย โอ้ยกุ้งเว้ย กุ้ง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  กุ้งนะกุ้งไหมกุ้งไหม กุ้งไหม งามคักเนาะ เดี๋ยวครับสูตรซอสฝาเขียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมซอสฝาเขียวทำงานครับนี่คือมันลอยใส่น้ำ พูดไหมพูดไหม ไปไปกินกับเครื่องเขา เปิดไปชั่วไป
ที่จวกที่จวกเบิ้งหมด ไปไกลๆเนี่ยแหละ โอ้ไฟซีเลย
ไฟเซ่เลย เอาไหม สวัสดีครับผมสวัสดีครับบีพี่ตลอนหาแดก มือนี้จังเลยจุกจุกมุงเลยครับผมลอยใส่หน้าบนนี้ก็หมานคักขนาดเลยเหยื่อสูตรซอสฝาเขียวเด้อพี่น้องเด้อ มือนี้ เอ่อคือเก่าครับหัวอาหารปลาดุก เอ่อขนมปังไผ่เขียวมักไผ่เขียวหรือผู้ใดบ่สะดวกก็ใส่ห้ำก็ได้แต่ว่าถ้าใส่ห้ำแล้วมันมันมันบ่ทะลุถึงเสาครับผม กุ้งจะเข้าเด็ดเด็ดกับตีสี่ตีห้าหกโมงเจ็ดโมงก็ยังเข้าอยู่ครับผม แล้วก็ ซอสฝาเขียวครับผม นี่ งาน พุด ให้เบิ้งสามหลังนี่ก่อนนี่พุด พุด นี่ครับนี่พี่ อู้ย เดี๋ยวผมผมกลางให้เบิ้งผมกลางให้เบิ้ง ผมกลางให้เบิ้ง นิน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 ตัวนี้ปลานิลใหญ่ครับ นี่ นะ เจ้าของมันอนุญาตพระท่านเพิ่นว่า <laughs> เทให้เจ้าของหน้าเอา <laughs> นี่พี่น้องนี่ครับผม อู้
โอ้สวยสวย
อู้ คุณ โอ้ย นี่ครับ กอดเหยื่อทะลุถึงเสาเลย ลำนี้ลำนี้นี่ลำนี้เลย <laughs> โอ้
เอาออกแล้วปานนี่
ดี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 
มันจะเดือดกุ้งเลยกุ้งมันขึ้นเต้นออกเลย มัน สะบัดกุ้งออกเลย
อืม นี่ พูดเลยพูดเลย โอ้ยสอนครับ พูดเลย พูดเลย นี่ ก่อนเหยื่อทะลุทะลุถึงเสาเลยนี่ครับ เบิ้ง เบิ้งไปเบิ้งนี่ นี่สามหลังนี่พี่น้องนี่สามหลังนี่ครับนี่ นี่นี่นี่ พ่อใจพ่อใจเจ้าของหน้าพ่อใจฮะก็เลยพูดเลยพูดเลยพี่น้องพูดเลยเออตะเพียนครับตะเพียนตะเพียนนี่ตะเพียนนี่เห็นไหมนี่ เออพูดนะครับ เพิ่นบอกว่าใส่ใส่เลยใส่ไปกินกรุงเทพเพิ่นอนุญาตว่าสั่น นี่เด้อนี่พี่น้อง เหยื่อสูตรเหยื่อสูตร เหยื่อสูตรครับผม พูดพูดพูดไหมพูดไหม โอ้ก่อนอีกอันนี้เกือบเกือบว่าถึงเสาเลย เกือบว่าทะลุถึงเสา นี่ครับโอ้ย ปู ปูแม่ตัวนี้
เอา เบียร์มันไปเลย
ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
พอแล้วเนาะ
พูดอะไร
จังเท
ฮะ
เลือกออกก่อน
ไป
เลือกออกก่อนหอยมัน
ปูป่ะ
เออ หอยมันสิกัด ตะปูแม่ว่ะ
หืม
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ มันสิจกยาก
หืม
จก